สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับผมติดตามข่าวสาร นะครับเมื่อเช้านี้เกี่ยวกับเรื่องพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้เชิญพรรคก้าวไกลและพรรคที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่เคยทำ MOU ไว้8พรรคมานัดคุยปรึกษาหารือกัน แล้วก็ฟังการตอบโต้และการปล่อยข่าวลือของแต่ละพรรค นะครับรวมถึงการแถลงข่าวตอบโต้จากสสและตัวแทนของพรรคก้าวไกลบางพรรค รวมถึงคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆของพี่น้องประชาชนครูบาอาจารย์นักข่าวผู้รู้ผู้เบิกบานทั้งหลายเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ยวิเคราะห์สถานการณ์จากสิ่งที่เห็นจากสิ่งที่ปรากฏมาเนี่ยมันเห็นชัดเจนแล้วว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีแนวโน้มสูงในการที่จะจับมือกับสองลุงหรือลุงใดลุงหนึ่งไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม พฤติกรรมที่แสดงออกมาเนี่ยมันชัดเจนนะครับนะมันค่อนข้างชัดเจนเช่นการปล่อยข่าวการแถลงข่าว นะกับพรรคขั้วอำนาจเดิมรวมถึงคำพูดของสว นะหน้าม้าบางคนบางท่าน ที่เสนอหน้าออกทีวีกันเป็นประจำทุกวัน นะคำพูดของขั้วอำนาจเก่านะครับและการปล่อยข่าวของขั้วอำนาจเก่า นะครับ นะพฤติกรรมต่างๆรวมถึงการไม่นัดหมายเพื่อที่จะพบปะหารือกันระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยทั้งที่วันที่ 4 สิงหานี้จะเป็นวันที่มีการโหวตเลือกนายกซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยซึ่งอาจจะเป็นเศรษฐาอุ๊งอิ๊งหรือเป็นใครก็ยังไม่แน่ชัด พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ถูกตั้งคำถามว่ากำลังเล่น ละครตบตาประชาชนอยู่หรือไม่ ทั้งที่ นะมีผู้กำกับการแสดงอยู่ในต่างประเทศ นะเขียนบทตอนจบไปแล้วว่าสุดท้ายก็ต้องจับมือกับลุง นะกับพรรคสองลุงหรือลุงเดียวก็แล้วแต่และจับมือกับสว นะและที่เคยหาเสียงว่าจะปิดสวิตช์สวนั้น แท้ที่จริงแล้วเนี่ยผู้กำกับการแสดงได้เขียนบทไปแล้วว่า ไม่ได้ปิด สวิตช์สวแต่จะมาปิดสวิตช์พรรคก้าวไกลอย่างนั้นใช่หรือไม่ นะการเมืองเป็นเรื่องของประชาชนเป็นเรื่องของสุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้ นะดังนั้นก็ฝากไปยังพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคที่มีผลงานมายาวนานว่า ตรงไปตรงมากลับประชาชนดีกว่านะครับ ถ้าคิดว่าไม่อยากจับมือกับก้าวไกลก็ประกาศแถลงข่าวที่พรรคเพื่อไทยไปเลย ว่าเราจำเป็นต้องสลัดพรรคก้าวไกลออกไปเป็นฝ่ายค้าน นะเพื่อได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลแก้ปัญหาให้กับประชาชนแค่นี้ก็จบครับ